สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับมือของ carano chess นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวอ่าคอมโบวันนี้นะที่ผมจะหยิบนำมาเล่นนะครับ พอดีจะเล่นเป็นอ่า Saint Element นะ แล้วก็พอดีตัวตัวเข้าเลยแหละ ก็เดี๋ยวใช้ตามนี้ไปเลยเนาะ ทีนี้นี่ไอตัวของคอมโบนี้ล่ะ เราจะไปเน้นที่ ต้นต้นเกมนี่คือเราเน้นที่ฟลอเรนติโนไปก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแบกแบกชั้นดีแหละ แล้วก็จะค่อยสลับมาเป็น Saint ยอนหรือไม่ก็พวกอิกนิสพวกอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าตัวไหนจะมาก่อนนะครับ ซิลมาเก็บไว้ก่อน ชึบ อืมลัมเบอร์มาโอเคเอางี้ก่อนแล้วกันเรา อ่า ดี อาร์ ซี เราค่อยหยิบก็ได้เพราะว่ามันเป็นตัวที่หาง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นแหละเพื่อเอาไว้ทำ bug ช่วงของ late game นะครับ ในต้นต้นเกมนะผมจะให้เป็นฟลอเรนติโนนะครับที่เป็นตัวแบกแล้วก็ไฮยาเตะ ทำ damage ไปก่อนตัวนี้ก็ให้มันแทงไปนะครับสำหรับลัมเบอร์นะครับ จิ้ม ปาบ อาจจะมองว่าไม่แรงแต่ว่าข้อดีของมันคือมันตีเป็น true damage นะครับ เขามีของมามันเขาถึกจังเลย อ่าโอเคก็คือว่าต้นเกมเราเราพยายามเก็บพลังชีวิตเก็บอะไรไปไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยหา อะไรมาเสริมทีหลังนะครับ ชึบ โอ้มีโอกาสได้เร็วนะเนี่ย อ่ามีโอกาสได้ลัมเบอร์สามดาวเร็วก็ไม่เป็นไรเราก็ลงไปก่อนนะครับ ผมจะดองประมาณสิบเหรียญนี่แหละ ผมจะหา รีบลงฮีโร่ลงอะไรให้มันแบกไปได้ก่อนนะ แต่ late game เราเราต้องระวังพวกเซตของ อ่า Beast Demon พวก element อะไรแบบนี้ที่จะเป็นอ่าพวกอะไรอ่าพวกดีเลกอะไรแบบนี้ยิงนะครับ ต้นเกมเราต้องเก็บให้ได้เนาะโดยใช้ฟลอเรนติโนนี่แหละ อาจจะไม่ไหวก็ได้แล้วรอบนี้ แต่ก็ไม่แน่ครับ เซตนี้ไม่ได้การันตีว่าที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นเซต อ่าที่โหดแล้วก็ต้นต้นเกมได้เนาะ คิดว่าชนะได้นะครับฟลอเรนติโน อ่าโอเค เราก็เก็บพลังชีวิตไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาวัดกันทีนึงของของช่วงของ late game มันเอง ตัวนี้ลงไปได้แทงแต่ถ้าเอาตัวนี้ลงไปปั๊บเราได้เป็น element ถ้าแต่ถ้า tank tank เป็นเกาะ element เป็นเลือด เอาตัวนี้แล้วกันเนาะนี่ไงอย่างน้อยตัวนี้มันได้เลือดเยอะกว่าเอาไว้เดินเกมนะครับ จริงๆผมก็ลืมว่าจะเอาตัวนี้อีกนิดลงเนาะจะได้เป็น Saint อีกตัวหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ใช้ตามนี่แหละแบกไปก่อนนะ คอมโบพวกนี้แบกได้นะครับ ต้นเกมเห็นเห็นเห็นปะเราจะเล่นง่ายนะครับ เจ้าฮายาติถ้ามันไม่สามดาว เอ้ยถ้ามันไม่ไม่สองดาวตั้งตั้งแต่ turn ที่หก turn ที่เจ็ดแล้วก็เปลี่ยนเป็นยอนนี่ก็ได้นะครับ ยอนสองดาวก็ได้ หรือไม่อาจจะเอาเป็นอีกนิดลงไปก่อนก็ได้นะครับ โฮมาเลย อืม เอางี้เพื่อนเราผมแนะนำนะว่า ซื้อหนึ่งตัว ปั๊บแล้วก็ล็อกไว้นะครับ เพราะมันเป็นฮีโร่สำคัญนะนี่เราเราเราลงเป็นเผ่าของ Saint ไปก่อน นี่มันได้ทั้งหมดสองตัวเลยนะครับง่ายได้ได้ได้สามตัวเลยเห็นปะคุ้มนะครับ ค่อยเอากดเอารอบหน้านะครับ นี่ล็อกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราดองเงินที่ยี่สิบเหรียญนี่นะครับ เนี่ยถ้าได้ถ้าได้ฟลอเรนติโนต้นเกมมาเนี่ยจะเล่นง่ายนะครับ ออกไปแล้วห้าตัว เก็บเก็บเก็บ โอเคฟลอเรนติโนมา อืม ในเมื่อมันมาแบบนี้เนาะผมว่าเอาตัวนี้ออกไปก่อนนะเพื่อนเพื่อนซิล ซิลเราอยากน่าจะยังไม่ได้ใช้ง่าย ถึงใช้ก็เอาเป็นแค่ตัวล่อเฉยๆนะครับ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
เอาเป็นแบบนี้ คอมโบหาย เอาแม่งแบบนี้แหละงั้นได้แทงด้วย เอาลงไปก่อนเนาะจอเคียคิดว่ามันแบกได้ แต่ผมคิดว่าคอมคอมโบ Saint นี่แบกได้แน่นอน แล้วมีฟลอเรนติโนมาช่วยด้วยนี่ สบายครับ สบายมากๆต้นเกม late game ยังไงผมก็ใช้เป็นโวขาด เพราะว่าโวขาดมันเป็นฮีโร่ เรียกได้ว่า top tier เลยนะครับ มันเป็นตัวยื้อช่วง late game นะครับ ผมก็อาจจะเป็นอ่านี่แหละย้อนย้อนเทลอะไรแบบนี้คู่กันโหรอบนี้ไม่ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวบ้านนี้นี่เริ่มละเขาคอมโบแน่นกว่าเราเราก็ต้องยอมนะครับ ตัวไหนลงดีหน้าเอาหน้าเอาเทลลงเนาะเทลตัวหนึ่งเพราะว่าผมผมได้สมุดเขียวไง อย่างนั้นมันได้ซีซีนะครับ นี่เห็นว่ามันมันมันมีตัวมาแบบนี้ครับทีนี้ผมแนะนำว่าเอาแบบแบบนี้ก็ได้อะ
I will see my destiny to the end.
เนี่ย เห็นว่าพอพอตัวมาปั๊บเราก็เปลี่ยนนะครับ โอเคเทลฟรีนะครับรอบนี้อีกอีกนิดก็ฟรีด้วย โอ้โหเขาเขามีอมตะไว้เลย ยิงไม่เข้า โอ้โหฮิวอีกแล้ว ฮิวรัวไปไหนเพื่อน โอ้โห คิวเลนเกิดแล้วเกิดดี คือเผ่า support นะครับ ที่เข้ามาทำมันนี่ไง น่าจะแพ้นะรอบนี้มันถึกมากเลย เอมิลี่ อืม ตัวนี้เพื่อน ไม่งั้นเอาลงเป็นแบบนี้ก็ได้ก่อนได้นะ นี่เนาะ เป็น element ลงมาช่วยก่อน carry น่าจะยังไม่ไหว เดียซี่ ถ้าเราไม่หยิบก็จะยากนะ เพราะตัวนี้ก็ใกล้จะสามดาวละ งั้นเอาซิลออกไปก่อน ลุ้นปึ๊บ ตัวไม่มา โอเค อ่ะไม่เป็นไร ซิลค่อยหยิบลงก็ได้ครับ เพราะว่าคิดว่าคนไม่ค่อยเล่น คนไม่ค่อยเล่นซิลอยู่แล้วนะครับ โห โดนอีกแล้วผม ยอนสลับ โห เรียบร้อยครับ เทิร์นนี้ ซิลอีกแน่นอน อุ้ย แต่ก็ไม่แน่เว้ย เฮ้ย โอเค พลิกเฉย ก็คือยอนผมโดนนะครับ ยอนโดนสลับตำแหน่งไป แต่ว่าอีกนิดกู้สถานการณ์ได้นะครับ นี่เนาะ แต่ว่าพลังชีวิตเราก็อยู่ถือว่าอยู่ยังอยู่กลางๆอยู่นะครับ ยังมีโอกาสพลิกอยู่ อีกนิด อีกนิด เอ่อ สล็อตไม่ว่าง ไม่เป็นไร เราต้องลุ้น ลุ้นลัมเบอร์นี่สาม สามดาวเนี่ยเพื่อน มันไม่มาไง อืม งาน งานหยาบเลย คือตอนนี้ลัมเบอร์กับกิลเดอร์นี่เปลืองสล็อตมากนะครับ ตอนนี้นี่ ฟลอเรนติโน่น่าจะถึงเวลาที่จะต้องเอาออกกันแล้ว เพราะว่ามันเปลืองสล็อตนะ ผมเสียสองสล็อตฟรี เพราะว่ามันไม่สามารถขึ้นสองดาวได้ไง ก็คงต้องใช้เป็นนี่แหละแบกนะครับ สำหรับเผ่าของ saint แบก น่านี่เห็นปะเริ่มไม่ไหวละ ต้องหาละ มีอย่างน้อยถ้าได้ลัม ลัมเบอร์สองดาวเรายังจะคุ้มไง อ่ะโอเค ได้ ได้ลัมเบอร์สามดาว คุ้มแล้วรอบนี้ หาใหม่นะครับทีนี้ เซนสาม ถ้าได้ตัดเลือดมาน่าจะแจ่มนะครับ ตัดเลือด ตอนนี้ยังไม่มีตัดเลือดนะครับ ถ้าได้ตัดเลือดมาน่าจะโอเคขึ้น เพราะว่า จะได้มีตัวมาช่วยอันนี้ไง ช่วยลด ลดความโหดของพวกเผ่าที่ดูดเลือดนะครับ นี่นี่พวกเบียดนี่เราน่ากลัวนะครับ ไอเทมถือว่าได้อ้าวไม่เป็นไร เอาให้
The fragrance of romance is truly
ระหว่างนี้ที่เซนมานะครับ หรือเราจะลงเป็น Saint ไปชั่วคราวก่อน แอสเซนกาครับ โอเค ผมว่าผมต้องสละตัวนี้ทิ้งกันแหละ นี่ตัวมาไง เห็นปะพอพอตัวมาปั๊บผมก็ต้องใช้ประโยชน์จากตัวที่มีนะครับ ทีนี้ นี่เก็บเลยทีนี้
This life is all just a mirage. All just a mirage.
อีกนิดจริงๆแบกได้นะเพื่อน ถ้ามันยิ่งสะถ้ามันสามดาวเนี่ยยิ่งโหดบอกเลยโหดมากๆนะครับ อ่าโอเคเราก็นี่แหละรักษาพลังชีวิตไว้ก่อนนะครับ late game ไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวไหนโหดนะครับ ก็ใช้เป็น Saint Element นี่แหละแทงไปก่อน ต้องรีบหาโบขาดโดยด่วนๆนะครับด่วนๆเลย สำคัญทุกชิ้น เอามันเทมพลังงานนี่แหละ มันถึงปั๊บให้อีกนิดมันปล่อย skill เลยนะ ตัวนี้เวลาใช้ใช้ skill มันจะลดเห็นไหมพลังโจมตีเขาลดลงนะครับ ชึบ จริงๆจินนาไม่ค่อยอยากได้อยากได้เป็นซีเนียร์มากกว่า แต่ว่าจินนามันก็เป็นฮีโร่สี่เหรียญนะ ไม่เป็นไรเราซื้อไปก่อน
Seven incarnations.
โอ้โหนี่ไหมเห็นปะพอไม่พอไม่มีตัดตัดเลือดนี่โคตรโหดพวกนี้ ขอให้ชักหน้ามันใช้ skill ได้เพื่อน โอเคลดทอน damage ลงก็ อย่างน้อยเราก็ดึงขาที่หนึ่งลงมาได้นะครับเนาะเจ็บเจ็บคู่ก็จริงแต่ว่าเขาเจ็บหนักกว่าเรานะครับ อืมยอนไม่ได้ไม่ได้ยอนเนี่ย เธอหน้าจะมีโอกาสเจอยอนเท่าเดิมเนาะก็ไม่เป็นไร งั้นผม speed level ขึ้นไปเลยนะครับ จริงๆสรุปแล้ววางยังไง ถ้าเขาจะมายังไงมันก็โดนอยู่อยู่อยู่ดีนะตอนนี้ ตอนนี้ก็คือใช้ประโยชน์ไปก่อนนะครับ จากตัวที่มีแหละ นั่นไงมาอีกแล้ว ระวังเปต้าศาสตร์นี่แหละ โอ้โห ไปแล้วตัวผม น่าจะแพ้ได้นะ มันโดนเผาตัดเลือดไง เลือดหายนะครับ
I will see my destiny to the end.
อืมยืนแบบนี้ก็เสี่ยงนะครับ โดนสกิลของตัวนี้ทีเดียว หายหมดเลย โอ้โห อ่ะโอเค เราจริงๆ ถ้าให้ชาร์กหน้าปล่อยสกิลได้เร็วๆเนี่ยเราจะรอดนะครับ รอดเลยแหละ จริงๆ ถ้าลงเป็นเนี่ย ถ้ารอบต่อไปแอสแอสเซนกาลงได้เราจะได้เป็นเผาเลือดเนาะ ก็ผมว่าเราเล่นเป็น Element สี่ ก่อนดีกว่านะครับ เอาจินนาออกออกก่อนก็ได้มั้งผมว่าเซนนี้เอาสามเอาสองมันก็ยังมีโอกาสมึนอยู่ดีนะ เพราะยอมมันยอมมันตีเร็วนะครับ โอเค เก็บชิ้นนี้ไว้ให้โบขาดนะครับ ไม่มา ไม่งั้นผมเล่นเป็นแบบนี้ก่อนก็ได้นะ
The time has come for me to return.
เพื่อนยอนไม่รู้หายไปไหนครับ ตอนนี้ต้องการยอนอีกแค่ตัวเดียว ให้มันขึ้นสองดาวได้นี่แหละ ก็ก็ใช้ตัวที่มีไปก่อนนี่แหละเพื่อนๆไงคิวเลนมาอีกแล้ว เออตีมันเร็วเพื่อนอย่าโอเคจัดการคิวเลนได้ อีกนิดถ้ามีสมุดเขียวมันก็ปล่อย skill รัวๆเหมือนกันนะครับชาร์กหน้าเหมือนกันถ้าปล่อย skill ได้ทีมเราจะรอดไง แล้วก็มามาหวังพึ่งนี่แหละอีกนิดกับยอนนะครับช่วยกันทำ damage ไปเนาะ แต่ว่าเซตนี้มันเป็นเซตเลือดเนาะทีนี้เราเราอาจจะหา mage อีกสักตัวหนึ่งก็ได้ ลิเลน่าก็ดีนะครับลิเลน่าช่วงของ late game อย่างน้อยเราตึงศัตรูไว้หนึ่งตัวนั่นแหละ อ่ะผมหาตายเกิดรอบูขาดแล้วกัน อ่ะโอเคเพื่อนจำเลย ชื่อตัวไม่มา เดี๋ยวซื้อวีล่าไว้ไว้ไว้รอก่อน นี่เนาะเราลงเป็น ให้มันได้เซตของเอ้ยเดี๋ยว mage อ่า mage เอามา buff วีล่าก่อนเอ้ยมาเอามา buff แอสซิน buff อิกนิดก่อนนะครับระหว่างที่รอโวขาดเนาะอีกตัวหนึ่ง มาอีกแล้ว เห็นไหมพอชักชักหน้าปล่อย skill ได้นี่คือเราจะรอดนะครับเราจะเราจะได้รับรับ damage เบาลงเท่าไหร่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นปะมันก็จะรอดนะครับเราทำให้เรารอดตายไปได้อีก turn หนึ่ง ชักหน้าซื้อไปก่อน โอเค จริงๆซีเนียลก็ดีจินนาก็ดีแต่ผมเอาจินนาแหละเอาลองนี้ลองลองเอาเป็นจินนาดูก่อนนะครับ อ๋ออุ้ยผมลืมเพื่อนซีเนียลแทนกิลเดอร์ อ่าใช่เลยใช่เลยซีเนียลเนาะแทนแทนแทนกิลเดอร์นะครับ แล้วก็จินนาอีกตัวหนึ่งจะได้แท้งแบบโหดๆไปเลยนะครับ นี่แหละขอให้อ่าชักหน้าปล่อย skill ให้เร็วๆนะครับแล้วเราจะรอดเนี่ย เขาจะ buff buff ให้ทีมเราเนี่ยมันมันถึกขึ้นนะครับทีมเราก็จะถึกขึ้นก็จะสามารถยืนไฟได้นั่นแหละ ตอนนี้หาลิเลน่าเนาะเอามาลงแทนตัวนี้แล้วก็ตัวที่สิบ ตัวที่ทำ bug เป็นโบขาดนะครับครบพอดีเทลอาจจะไม่ต้องเล่นก็ได้เรา เซตนี้จะเป็นเซตของ mage นะครับเป็นเซตเป็นเซตของ mage กิลเดอร์รู้สึกเอางี้กันผมจะ save ช่องหน่อย กิลเดอร์เอาออกก็ได้นะ โอเค ก็ทำให้มันเป็นสองดาวไปก่อน นี่ไหวไปเนี่ยรอบนี้ ไม่ไหวนะครับ เจอยอนวะ โอ้โห เจอ เจอเทลนาร์ด แรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับไอเทมมาให้ที่แอสเซนกาดีครับ จาก จากแอสเซน อันนี้ทำ damage พันสองเนาะ อันนี้พันหก ซูซีอยู่นะ แต่เอาตัวนี้มันก็วง ก็คืออีกนิดมัน มันแสดงผลทันทีไง แต่ว่าแอสเซนกาจนกว่ามันจะสาบให้เป็นหิน จน จนกว่ามันจะแข็งนะครับ มันใช้เวลาไง ก็เดี๋ยวปล่อยรอบ รอบให้มันใช้ไปนั่นแหละ เพราะว่าอย่างน้อย อย่างน้อยอีกนิดเรา เรามันลุ้นให้มันติดมึนด้วยครับ
The universe unfolds around me.
แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ หาก่อน โอเค อ่ะ โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับ รอบนี้ได้อยู่
The universe unfolds around me.
โอ้โห โดนฝังตัว damage ด้วย หรือว่าชิ้นนี้ต้องเอาใช้กับยอนนะเนี่ย ขึ้นยอนสามดาวนะครับ แต่มันต้องหาอีก อีกสองตัวก่อนนะเพื่อนๆ หาอีกสองตัวก่อนนะครับ ที่หนึ่งก็เป็นเซตของผสมหมดนะครับ
Master the art of the shadow.
อ่ะบีดบีดปิวไปแล้วครับรอบนี้ โอเค ตัดเลือดมาแล้ว ตัดเลือดเราให้ยอนก็ได้อะ สงสัยผมมาขึ้นให้ยอนแล้วมั้งเนี่ยสามดาวนี่
Don't worry, I won't bite. Go on.
นี่ไงได้เป็น Battle Mage ด้วยนะครับ ในในตัวก็มาแล้วเก็บไว้แล้วกันขึ้นสองดาวให้ได้ อย่างน้อยมันได้เลือดนะครับ ก็เลเวลเก้าปั๊บจะเอาเป็นตัวนี้ลงซีเนียลลงปั๊บแล้วเราจะได้เป็น Saint ด้วยนะครับ Saint สี่แล้วก็หาโบขาดทำบักอีกตัวหนึ่ง
Don't worry, I won't bite.
นี่คือผมจะผ่านทนโหโดนตัวสำคัญด้วย อ่าให้ยอนรูดสวยๆหน่อยเพื่อนโอ้คิวเลนมาแข็งไป โอเคเพื่อนไหวนะครับรอบนี้ อ่าโอเคเรียบร้อย หรือจะเอาอีกนิดสามดาวก็ได้ครับหรือเลือกเลือกเอานะครับตัวไหนมามาก่อนทำตัวนั้นก่อนนะครับ หรือจะจบก่อนก็ไม่รู้นะครับ แต่อย่างน้อยที่แน่ๆคือทีมเรา buff มันจะได้ buff เลือดของ buff เลือด element ไง buff เอช พี สามพันนะครับ ทุกตัวเรามันจะถึกขึ้นนั่นเองนะครับถึกขึ้นเนาะ ลิเลน่าก็คือว่ามาถึงปั๊บนี่ผมใช้ buff ไนเทลไง ตึงศัตรูไว้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ถ้ามันสองดาวปั๊บมันมันก็จะมีเลือดแล้วไง แล้วก็ลิเลน่าสามารถยืนให้พวกตัวด้านหลังเราได้อีกนิดนึงก็ยังดีนะครับ ให้มันยืนแทงไว้ให้ให้ชั่วคราว เราก็จะได้แบบรอดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าบางทีมันรับรับ damage มากๆ รับไม่ไหวนะครับ พวก mage พวกอะไรแบบนี้ตัวบางนะครับ โดน skill ลงหัว แต่ดีนะเลือดเลือดเราเยอะนะครับ ก็เลยรอดไป โอ้โห เปต้าเป่า แต่ยอนมียอนมีเคียวก็รอดไป โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่สามคนนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นที่หนึ่งอยู่นะ รอบนี้ผมมีแต่ฮีโร่แพงๆไงมันเลยขึ้นเลเวลยาก
Only you can prevent grave fires.
ขึ้นดีไหม อ่ะยังไม่ขึ้นแล้วกัน เดี๋ยวลองดู turn นี้ก่อน เจอบีดไม่รู้จะไหวหรือจะไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเซตผสม มีโอ้เขามีโบขาดแล้ว
Only you can prevent. Only you can prevent grave fires.
ยอนรูดไปเพื่อน โอเค สวย เพื่อนๆดูยอนเพื่อนผม เจ็ดพันห้า อีนี่เลือด แปดพันห้าร้อย นะครับ เลือดเยอะมากนะครับ โอเค หลุด ดูอีกคนหนึ่งสิ โอเค ผม ผมชนะเขาได้นะครับ อ่ะ แบบนี้ก็มีลุ้นนะครับตอนนี้ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเอาเป็นซีเนียลลงไปนะครับ ซีเนียล อีกนิดสงสัยจะจะทำอีกนิดสามดาวแล้วมั้งเนี่ย นี่ตอนนี้คือครบ ครบเซตนะครับตอนนี้ อ่ะผมเบี่ยงคอยเบนความสนใจไปที่ฝั่งนู้นดีปะ เอามุมก็ได้อะ โอ้โหวัวขาดมาก ล็อกไปเลยจังหวะนี้ ชึบ สงสัยยอมต้องทำอะไรเราขึ้นเป็นอีกนิด นี่แหละเพื่อนสาม สามดาวเลยนะครับ ชิ้นนี้ผมเอาให้โบขาดเลยนะ หรือจะเอาให้ลิเลน่าก็ได้เพื่อนนี่เราขายตัวนี้ทิ้ง เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตอนนี้ผมต้องหาดีเลกนะครับ
What is my target?
โถรอบนี้สั่งได้ดั่งใจเพื่อน โอเค สวยงาม
This is the victory. Life is the time has come for me to return.
ลงไม่ทัน เอาไม่เป็นไร ได้อยู่นะครับ โอเค ก็ลงถูกตัวหรอก ตัวนี้ได้ แต่ว่าเลือด เลือดผมเยอะมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวสลับตายเกิดกับเคียวมาให้ที่โวขาด แล้วก็เกาะอีกสักอันแล้วกัน นี่โอเค ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ สมุดเขียวเอาไว้ให้ที่ เอาไว้ให้ที่อีกนิดนี่แหละ ให้มัน ให้มันสกิลบ่อยๆนะครับ อีกนิดจะสามดาวไหมก็จริงๆเลยแค่ตัวตัวเดียวแหละหา ค่อยๆหาเอาแล้วกันเนาะ เอาผมหาเคียวอีกชิ้นหนึ่งเอาให้ยอน อ่า เอาตัว เอาตัวนี้กัน กันตัวนี้เรา ตัว กันตัว damage ด้านหลังเรานะครับ
What is my target?
อีกนิดเลยสิบห้าตัว เอ่อตอนนี้ผมหาอีกนิดนะครับ อีกแค่ตัวเดียวก็จะครบไง ว่าเดี๋ยวลืมเอาตัดเลือดมาให้มัน โวขาดอยู่กองหน้านะครับ น่าจะไหวแหละ มีโวขาดยื้อเห็นเห็นว่านิยอนก็ลูดไปเนาะ อีกนิดมันเป็นตัวที่ทำ ซี ซี ดีมากเลยไง อ้าวจบเฉย โอเคครับ ก็จบแบบงง จริงๆมันก็ชนะแหละเพื่อนๆ ก็ลองดูคอมโบนี้เพื่อนๆนะ ลองหยิบไปเล่นกันดูได้นะครับ มันจะเป็นเซตเซตผสมนะครับ Saint อ่า Saint Element Mage นะครับ อ่ะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย